สวัสดีครับพ่อแม่ FC ครับ ทักทายกันทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ ทักทายพ่อแม่บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อครับ เสียงก็โอ้ย อากาศเปลี่ยนกลับมาจากอบรมที่กทมแล้ว แล้วก็มามีงานอบรมเลือกตั้งต่อ อยู่อำเภอ มื้อนี้เลิกงานแล้วครับเลิกอบรมแล้ว ก็เลยมาเก็บบรรยากาศนะครับ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เบิ่งพอดีมื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยครับ บอยศิริชัย มาเล่นอยู่สนามกีฬากลางกาฬสินธุ์ครับ นี่ สนามใหญ่เนี่ย แข่งบอลอยู่ครับ อันนี้เป็นสนามสองอยู่หน้าบ้านผมครับ พอดีบ้านอยู่กาฬสินธุ์อยู่ในเมืองอยู่หน้าสนามกีฬากลาง ซอยโรงแรมชาลองบูติโทรหาอาจารย์บาทหนึ่งหันเพิ่นว่าเข้ามาแล้วอยู่ไสบ่ฮะบรรยากาศครับเดินดีนะ อันนี้เป็นสนามสองครับ สนามฟุตบอลสนามของสนามกีฬากลางสนามสองก่อนเข้าบ้านครับโอ้จัดหลอกขายของข้างในเลยตอนนี้โอ้แม่นสังกะสีล้อมอยู่นะพาเบิ่งบรรยากาศครับก็พื้นที่กว้าง เห็นป้ายเพิ่นอยู่ครับ ป้ายประชาสัมพันธ์งานว่าเป็นงานวัดบ่ครับ นี่วัดป่าอยู่ใกล้ๆแล้วสิอ้อมพาไปเบิ่งข้างทางวัดป่าทางเครื่องขยายเสียง
ของผู้ใดนี่ราคาทีมเงินมาแล้วบ่
โอ้ ใจเกินร้อย บัตร 100 บาท เอ้า บ่แพงตัวนี้
จอดไว้แล้ว เห็นบ่ เขาจอดไว้
เบิ่งบรรยากาศใจเกินร้อย น้องเบียร์ก็ขึ้นชมคอนเสิร์ตนะครับ งานวัดครับ งานวัดครับพี่น้อง นี่วัดป่าติดกับข้างสนามกีฬากลาง เพิ่นเลยได้ใช้สนามกีฬากลาง
สามไม้ร้อย ข้าวหลามปะ ได้ข้าวหลามปะ ข้าวหลามไม่ใส่ โอ้ย คันคอ
สุกยังครับนี่ อ๋อ ถ่าอีกจักหน่อยติ หัวจักบาทครับ
หัว 10 บาท
10 นาทีบ่ เดี๋ยวกลับมาเอาดอกจัน
เดี๋ยวมาจะถามว่าลูกสาวเจ้าสวยบ่ เบียร์สวยบ่
ถ่าเอา ถ่าเอา หัวเป็ดปิ้ง ปิ้งเป็ดครับ อาจารย์บาสโทรมาหันเพิ่นไปตัดผมอยู่ อาจารย์บาสไปตัดผมในเมืองกาฬสินธุ์ เดี๋ยวจะได้เจอกัน อาจารย์บาสกับน้องเบียร์ งานเพิ่นอยู่ในวัดทางในนี่บ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ
มื้อนี้มันบ่มี มื้อนี้บ่มีแนวงาน มื้ออื่นจะเป็นรำวงครับ
โอ้ โอ้
มื้อนี้มีแต่ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวนี้เลยเอามาลง
ครับ มันพื้นที่มันบ่พอครับ
ในวัดมันแคบนะ ซื้อหัวเป็ด ย่างหัวเป็ดครับ เดี๋ยว จารย์บาสเข้ามาเดี๋ยว ถ่ายคลิปพาพี่น้องเบิ่งถามข่าวถามข่าวกัน นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official โอ้ยหายใจกับมือพี่น้องเลย เอาจักหาหัวหน่อยได้ครับ
ห้าหัวบ่
หัวละ10นะ
ครับผม
เออ เอามันสุกไปละ โอ้ย ร้านค้ากันไรครับ นั่น เนื้อแดดเดียว ช่วงรอจานบาทน้องเบียร์เพื่อนไปตัดผมอยู่จานบาท ลงมาเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านผม
อันนี้ไม่ต้องแกะนี่เอาแต่
ใจเกินร้อยบอยสิริชัย
พี่ยัดเส้นให้ผมนะ
ในคลิปนี้เอาพี่น้องไว้สมีนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ